สำหรับซีรีส์มังกรหยกปี 2020 ก็กำหนดฉายวันที่ 1 มกราคม ปี 2021 ทาง Tencent Video นะครับ สำหรับเวอร์ชั่นใหม่นี้ก็จะเป็นการตีความใหม่ โดยจะเล่าเรื่องผ่านตัวละครก๊วยเซียง ซึ่งรับบทโดยเหวินฉี และมีเหมาเสี่ยวฮุยเป็นเซียวเหลียงนึ่ง เหมาหลินหลินเป็นลีหมกโช ถงเมิ่งสือเป็นเอี้ยก้วย ถึงเรื่องนี้จะรีเมคมาหลายครั้งแล้ว แต่ก็มีแฟนคลับทั้งเก่าและใหม่ติดตามดูอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ โดยเพจจีนเขาบอกว่าในบรรดารีเมคทั้งหลายนี้มี 3 เวอร์ชั่นที่คลาสสิกที่สุด 3 เวอร์ชั่นนั้นก็คือเวอร์ชั่นกู่เทียนเล่อ หวงเสี่ยวหมิง และเฉินเซียว สำหรับเซียวเหลียงนึ่งนั้น หลี่ยั่วถงก็รับบทบาทได้ใกล้เคียงกับหนังสือต้นฉบับที่สุดเลย เวอร์ชั่นหลิวอี้เฟยก็ตราตรึงอยู่ในใจของผู้ชมและได้รับความยอมรับจากผู้ชมอย่างมากที่สุด ส่วนเวอร์ชั่นเฉินเยียนซีนั้นก็ถูกทรงผมทำร้ายกลายเป็นท่านซาลาเปา ซึ่งดูน่าเกลียดโดยเฉพาะถ้าเอาไปเทียบกับหลีหมกโชและตัวละครหญิงคนอื่นๆในเรื่องนี้นะครับ และสำหรับเวอร์ชั่นใหม่นี้จะเป็นยังไงก็ต้องรอดูรอติดตามชมกันต่อไปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นั้นก็ปล่อยตัวอย่างออกมานานพอสมควรเหมือนกันนะครับ ในที่สุดก็จะได้ดูกันเสียทีนะครับ ก็ขออวยพรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันตลอดไปนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ